สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิดสุผู้สุคนสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแฟนฝรั่งเฮ็ดหยังให้กินสวัสดีครับน้องต๋อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดอิหยังนี่ฮะ
แกงเห็ด
ว้าวทุกคนเด้อมาเด้อเด้อมาเด้อแกงเห็ดอิหยังเฮ้ยคือเป็นแนวนี้
แกงเห็ดหลายอย่าง
ผสมกันหมดบ่บ่จักว่าอันเห็ดนั่นเห็ดเฟืองแหน่เห็ดนางฟ้าแหน่เห็ดเข็มแหน่โอ
เห็ด้ขอนขาว
อิหยังที่ว่าอันนั้นขอนอยู่ในตู้เย็นนี่คือว่าเอามากินหมดแม่นบ่
แม่น
โอ้ยช่วงนี้กำลังอันช็อตอ่ะนะพี่น้องนะบ่าวหลั่งก็ย้ายมางานใหม่พี่น้องมาเฮ็ดงานบ่อนใหม่ทุกคนแล้วก็อ่าออกจากโรงน้ำแข็งมาเฮ็ดงานบ่อนใหม่ก็เลยมาเช่าห้องอยู่บ่อนใหม่พี่น้องก็คือแบบว่าบ่าวหลั่งก็หาประสบการณ์ชีวิตไปเรื่อยๆจังซี้นะทุกคนนะก็คือเฒ่าแก่คนไทยเพิ่นก็ใจดีทุกคนใจดีแล้วมารับพ้อเฒ่าแก่คนใหม่เพิ่นก็ใจดีคือกันพี่น้องคนไทยนี่เพิ่นใจดีทุกคนเห็นบ่นี่พี่น้องอันนี้คือแฟนบ่าวหลั่งเฮ็ดแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อให้บ่าวหลั่งกินมื้อนี้ทุกคนบ่าวหลั่งหลังจากเลิกงานมาบ่าวหลั่งก็นึ่งข้าวท่าแฟนเบิ่งเด้อเฮ้ยเปิดเบิ่งดูอันข้าวเหนียวน่ะตัวว่าแม่ฝากมาให้นะทุกคนนี่พู้นโอ้ข้าวเหนียวนึ่งเต็มติ๊บพี่น้องบ่าวหลั่งกินหลาย <laughs> บ่าวหลั่งก็นึ่งหลายพี่น้องอันนี้คือข้าวเหนียวเด้อทุกคนนี่นี่แม่ของบ่าวหลั่งเพิ่นฝากมาให้จากชัยภูมิพู้นเด้อทุกคนเด้อฝากมาครึ่งกระสอบพู้นแหละพี่น้องก็คือว่ากินได้เกือบเดือนหนึ่งพู้นแหละสิสิหลายมื้ออยู่หั้นแหละพี่น้องนะได้เดือนสองเดือนพู้นแหละเพราะกินบ่หมดดอกเพราะว่าเราก็นึ่งตั้งแต่คาบเดียวเนาะหั้นก็อุ่นข้าวเย็นกินนะพี่น้องนะนี่แหละชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องก็สไตล์นี้ทุกคนบ่าวหลั่งก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบสิว่าเดือนหนึ่งพู้นเดะคลิปที่ว่าบ่าวหลั่งบ่ได้ถ่ายลงเพราะว่าบ่าวหลั่งก็มัวเฮ็ดงานบ่มีเวลาบางเทื่อก็เลิกงานมาก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องก็เพราะว่ามาเฮ็ดงานใหม่เรายังแบบว่าปรับตัวบ่ได้จั่งซี้แบบว่าเว้าง่ายๆก็เริ่มต้นจากศูนย์นะพี่น้องนะก็คือตอนนี้บ่าวหลั่งเฮ็ดงานได้สิเดือนหนึ่งแล้วพี่น้องตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเฮ็ดงานได้สิเดือนหนึ่งแล้วพี่น้องพอดีสิ้นเดือนนี้นี่ก็เป็นวันเป็นเดือนหนึ่งแหละบ่าวหลั่งเฮ็ดนะเดือนหนึ่งกับสามมื้อประมาณนี้ทุกคนหาแบบประสบการณ์ใหม่ๆก็คือมาเฮ็ดงานบ่อนนี้เราเราก็เริ่มต้นใหม่จั่งซี้พี่น้องนะเรางานเราบ่เคยจักเทื่อนะเราเฮ็ดงานบ่าวหลั่งก็คือว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับแบบว่าส่งของแพ็กของจั่งซี้นะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะพี่น้องนะอันนี้คือห้องใหม่ของบ่าวหลั่งเด้อทุกคนเด้อโอ้อันนี้เสื้อผ้า <laughs> นี่พี่น้องเป็นประตูแบบนี้ห้องใหญ่ทุกคนเลยนี่พัดลมอันนี้ก็นี่แบบนี้ทุกคนนี่อันนี้ก็คือบ่อนเฮ็ดกินก็ได้ทุกคนเดี๋ยวบ่าวหลั่งสิเอาไปเบิ่งเบิ่งเด้อห้องน้ำทุกคนนี่ว้าวห้องน้ำพู้นใหญ่พี่น้องมีระเบียงมีเป็นแนวตากผ้าเรียบร้อยทุกคนอันนี้ก็คือบ่อนเฮ็ดกินของบ่าวหลั่งกันคือว่าอยากลงไปเฮ็ดกินอยู่บ่อนหั้นก็ได้หั้นแต่แฟนบ่ได้ <laughs> แฟนบ่าวหลั่งว่ามันเปียกนี่ทุกคนน้ำมันบ่ออกนะเวลาเราล้างปึ๊บ
ไฟสิดูด
ไฟมันสิดูดพร้อมทุกคนมันก็อันตรายแหน่หน่อยหนึ่งอืม
ใช้หม้อกระทะ มันบ่แม่นใช้เตาแก๊ส
เออเราก็ย้านไฟแหน่หน่อยหนึ่งนะทุกคนนะอันนี้กำลัง
ไปล้างของอยู่ข้างนอก
แกงเห็ดให้กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ชีวิตแรงงานลาวทุกคนเด้อโอ้ยเบิ่งดูซดเบิ่งดูน้ำฮะสุกแล้วบ่ซดน้ำเบิ่งแหน่ชิมเบิ่งแหน่อ้าข้อยสิชิมเองฮ้วยข้อยสิชิมนะฮ้วยเจ้าอย่าชิม
จะซิมหั้นแหละ เป่าก่อนว่ามันร้อนน่ะ
อ่ะจับให้ข้อยแหน่นี่จับให้ข้อยแหน่ถ่ายให้ข้อยแหน่นี่ปึ๊บมานี่ มาจับดีๆจับดีๆก่อน อ่ะ
อืมแซ่บอยู่บ่ล่ะ
คือเค็มว่ะ
เค็มบ่
หึ
อืมแซ่บละ
คือจะเค็มๆว่ะใส่เกลือหลายบ่ใส่แป้งนัวอีกฮะใส่แป้งนัวอีกมันจึงบ่เค็ม
อืมข้อยลืมใส่แป้งนัว
ป๊าดตัวเจ้านี่
ไปซิก่อน
คันซั้นก็กินจนอิ่มพู้นแหล้วเนาะ คันซั้นนี่ข้อยย้านว่ากินจนอิ่มพู้นแหล้วจึงว่าโอ้ข้อยลืมใส่แป้งนัวว่าใส่บ่ใส่แป้งนัวก็แซ่บ <laughs> เออนี่ทุกคนนี่ ชีวิตสู้งานไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยง่ายๆอยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็สิทอดปลาทูกินตอนไปเฮ็ดงานทุกคนเด้อ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆทุกคนอิหยังนะผักอีตู่
ไปตู่
เออใส่ผักพร้อมทุกคนเด้อ ไปทุกคนเดี๋ยวไปพ้อตอนกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำบ่าวหลั่งทุกคนมื้อนี้ก็กินแกงเห็ดพี่น้องมา ลุยเลยทุกคนเลย ว้าย
เนาะ
ข้าวบ่าวหลั่งนึ่งท่าแฟนพี่น้องหลังจากเลิกงานมาก็นึ่งข้าวท่าแฟน เป็นจั่งใดมั้ง หิวข้าวพร้อมเด้อพี่น้อง อืม
มันฮ้อนได้เฮ็ดจัง
อืม ครับ แซ่บบ่ ขอทาอยู่ อันใดเห็ดละโงกมาแกงคือสิแซ่บเนาะ
คือจัง เฮ็ดคือแกงเห็ดละโงก
หอม อืม อืม สุดยอดพี่น้อง
อืมเฮ็ดเห็ดละโงก
หืม
เห็ดอะไร เห็ดฟาง
เห็ดเฟือง แม่นบ่
จะนึ่งข้าวคือบ่แซ่บ
หึ
จะนึ่งข้าวคือบ่แซ่บ
เอาซะ
แต่ใส่น้ำหน่อย
หลาย
เจอน้ำตลอด
อืม
มันได้ที่ละ กินหายเข้า
อืม สุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำบ่าวหลั่ง
เอฟ ซี จนลืมหน้า
บ่ได้ถ่ายคลิปโดนโดน เพราะว่า บ่าวหลั่งก็ เมื่อยแหน่พี่น้องเนาะ ยามเลิกงานบางเทื่อก็เมื่อย แล้วก็บ่ได้ถ่ายบ่ได้หยังเราก็เลิกงานมาเราก็เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วเพราะว่าเราหาก็เฮ็ดงานใหม่นะพี่น้องเนาะเรายังบ่เป็นงานจั่งซี้ทุกคนบ่คือบ่อนว่าเราอยู่แต่กี้เดะ ตักมาถ้วยหนึ่งพี่น้อง <coughs> เหลืออยู่ในหม้อ ถ้วยหนึ่งจ่งไว้กินมื้ออื่น ก่อนสิไปเฮ็ดงานพี่น้องกินตอนเช้า กับไว้กินตอนเที่ยงพร้อมคันมันเหลือ <laughs> ประหยัดกินประหยัดใช้ล่ะพี่น้องเอ้ย กับเนี่ยบ่ต้องตักหลายเอาข้าวนี่กินหลายกว่า <laughs> มันจั่งอิ่มไว <laughs> อืม ลำบากบ่มาอยู่นำข้อย
อืม
หึ
บ่
แม่นบ่เขาเว้าย้านเว้าปากแข็งซื่อๆน่ะอืม
ปากแข็ง <laughs> เจ้าลำบากมาอยู่ตรงคอยอดอยู่เอ็ดอดกิน
อืม
จากที่เคยใช้เงินหลายก็บ่ได้ใช้เนาะ
บางเทื่อในใจเขาน่ะเขาคิดว่าโอ้ยกูฮอดลำบากกูลำบากจะตายว่าซี้แหละในใจเขาคิดบางเทื่อก็บ่รู้ดอกเราบ่รู้ในใจเขาเนาะ จักแม่นเขาคิดจั่งใดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถามตรงตรงโลดแหล้วว่าลำบากบ่มาอยู่นำข้อย <laughs> อืม อืม ลำทุกคนเลยลำแซ่บ อย่าเค็มบ่เค็มบ่จ้ะ
เข้มพอใส่เกลือหลาย
หึเค็มมันบ่เพราะว่าอยู่เค็มจนขม
พอตำ พอตำมักพริกพอตำมักพริกก็เทเกลือลงใหญ่ๆมันจวก
อืม
เริ่มจะเอาน้ำใส่มัน เอาน้ำใส่ในนึงก็บ่เค็ม
อืม เค็มก็ยังแซ่บได้หิวข้าว คันเค็มถ้าบ่กินจะเอาหยังกินได้บ่มีเนาะมีแต่กับเดียวนี่ยังกิน
มันบ่ได้เค็มแห้งปานนั้น หมาเข้าเอาไปเก็บมันยาก
อืม
กินมันปรุงในท้องหยา
บ่ บ่มีหรอก
มี
มันจะไปปรุงมาเด้อ บ่แม่นขี้ดิน บ่
คือกินน้ำบกองแล้วเป็นน้ำคลอรีน
อืม
จะกินน้ำบกองเนาะ มันสะสม เดี๋ยวลอง
กินอยู่บ้านน้ำคัก น้ำสา
มันจางแล้วเขาจะเป็นนิ้วเป็นบี
อืม
นิ้วมาให้หลัง
สุดยอดพี่น้องแซ่บ เข้าท่าคือหยังนี่แซ่บทุกคน สุดยอดเลย
ก็กินข้าวตอนทุ่มหนึ่ง
ว่ากินมื้ออื่นแล้วก็
คอยกินข้าวมื้อสามสี่เทื่อ
เจะกินข้าววัง
ห้าเทื่อนี่เออ
กินข้าววังทุ่มหนึ่งนี่เอาอยากกินแม่อยากกินน้ำข่อยแม่ มันสิเปลืองของข่อยนะ อืม
คอยกินข้าวมื้อหนึ่งห้าเทื่อ
อืม
อันตอนเช้าคอยกินอยู่ห้องอะ
โอ้ว่าสิเลี้ยงไว้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยกินข้าวมื้อละห้าเทื่อ โอ้บ่ได้เรื่องนะ กินหลายบ่หลังเป็นคนกินข้าวหลาย
หลายแล้วก็อ้วน
อืม กินหลายจะบ่อ้วน ก็เป็นแนวนี้อยู่แล้ว คือบางคนนี่กินหลายนี่อ้วนข้อยนี่กินบ่อ้วนกินส่ำใดกินบ่อ้วนส่ำเก่า แซ่บทุกคน อ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวหลั่งก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละมาอยู่ห้องใหม่ทำงานบ่อนใหม่ทุกคน อยู่ง่ายๆกินง่ายๆใช้ชีวิตกับแฟนอยู่แบบนี้แหละพี่น้องหลังเลิกงานมาเราก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าแฟนจั่งซี้ทุกคนนะ
ล้างถ้วย
คนเรา บ่มีไผเลือกเกิดได้สิว่าคันเลือกเกิดได้ก็สิเกิดเลือกเกิดเป็นคนรวยพู้นแหละ <laughs> พี่น้องเอ้ยคือ นี่แหละชีวิตคู่เราเริ่มต้นใหม่จั่งซี้พี่น้องก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆจั่งซี้นะปรับปรุงทำความเข้าใจกันจึงเข้ากันได้พี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งกับสาวต๋อยนะพี่น้องนะ สองคนเราสิทำ อ่า งานสู้งานให้เต็มที่พี่น้องแล้วก็สิอยู่ประเทศไทยหลายหลายปีพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารักประเทศไทยรักคนไทย พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งสิก็ขอลาพี่น้องลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องต๋อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ